เพื่อนๆออกมาเคลื่อนไหวหลังมีดราม่าหนัก แพรวพราวและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เรียกว่าช็อกวงการหมอลำกลายเป็นประเด็นดราม่าตั้งแต่เช้าสำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สามีของหมอลำสาวแพรวพราวแสงทองได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงเรื่องความรัก หลังจากนั้นแพรวพราวก็ออกมาโพสต์แล้วเหมือนกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเธอซึ่งเธอได้ระบุว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลย ถ้ามันทำให้เธอมีความสุข ถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูก เด็กตาดำๆที่กำลังเติบโต ขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผล และเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กูก็บ่ได้ซั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัว และเหยียบย่ำคนในครอบครัว หรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลง นี่หรอคำว่าลูกผู้ชาย ต่อไปนี้อะไรจะเกิดให้มันเกิด แต่จงจำไว้นะว่าผู้หญิงมันจดจำทุกเหตุการณ์ มันอาจจะไม่เคยพูด แต่มันสะสมทุกอย่าง อย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไป ฉันก็คนมีความรู้สึก เจ็บเป็น โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูด เพราะลูกคือหัวใจ และล่าสุดทางด้านผู้จัดการและใหม่พัชรีก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยใหม่พัชรีได้พูดว่า อย่าปล่อยมือกันเด้อ ถ้าเจอปัญหาเข้ามารังแก จับมือกันแน่นๆจนเฒ่าจนแก่ เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพราะเราไม่รู้เรื่องของเพิ่น เชื่อว่าตอนนี้ทั้งสองต้องการแค่กำลังใจ เราจงร่วมกันส่งกำลังใจให้พวกเขาก้าวผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปก็พอ ส่งกำลังใจ และนิลุยชาแนลได้พูดว่าเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน คนสองคนอยู่ด้วยกันเขาจะรู้ดีที่สุด ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวของเขาเอง ให้เขาสองคนตัดสินใจเอาเอง บ่มีไผผิดบ่มีไผถูก ทุกอย่างมันมีเหตุและผล คนอื่นก็เป็นแค่คนนอก ค่อยก็เป็นคนกลาง บ่ขอเว้าหยัง เว้ากับมีแต่เสียกับเสีย และไม่ขอตอบใคร ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะ